ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แกะกล่อง AT Prosound กล่องสุ่มของ AT Prosound นะครับ ซึ่งสั่งไปเมื่อก่อน ก่อนก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เพิ่งได้รับวันนี้ก็ สิบสาม มกราคม หกห้า นะครับ ก็พี่อัดนะครับ พี่อัด AT Prosound ครับ เขาการันตีมาว่าข้างในอ่ะ ของจะมีมูลค่า ขั้นต่ำนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็ลองมาแกะดูครับว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะครับ มันก็คือกล่องสุ่มนะครับ ก็รอลุ้นกันครับว่ามีอะไร เพิ่งได้รับมาวันนี้เองครับ แกะกันดูสดๆเลยครับ มาดูพร้อมกันครับ ว้าว นี่นะครับ ชิ้นที่หนึ่งครับผม ปลั๊กไฟครับ ยาวสองเมตร ยี่ห้ออะไรอะ ลูเมีย ลูมิน่า ลู ลูมิรา ครับผม หนึ่งชิ้นครับ อ่า นี่มีใบอะไรมา นี่คือกล่องคุม กล่องสุ่มของขวัญจาก เอ ที อืม มันเป็นของขวัญปีใหม่ อ่ะ โห ดูครับ ขั้ว เอ็กซ์ แอล อาร์ ครับ กำลังอยากได้อยู่พอดีครับอันนี้ กะจะสั่งอยู่แล้วเชียว ปึ๊บ อ่า ยี่ห้ออะไรเนี่ย อาร์ อี เอ เอ็น รีนเหรอครับ อ่า ก็มี หนึ่งสองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว ให้มาแปดตัวครับ อันนี้อะไรอะ ตะกัวครับ ตะกัวเงินครับ Silver Solder เออ ไม่รู้มูลค่าครับ โอเคครับ ได้ใช้แน่นอนครับอย่างนี้ สุดท้ายครับ อันเนี้ย อยากได้พอดี ผมบอกเลยผมอยากได้อยู่พอดีเลย ซัมเมอร์ ให้สายซัมเมอร์มา กี่เมตรครับ ไม่รู้อะครับ กี่เมตร ดีเลยอะ มีอะไรบ้างเนี่ย อ่า อ่านี่มีบิน มีบินครับ สายไมค์ stage สีแดง อ่า น่าจะ สิบ เมตรครับ นี่จำนวน สิบ เมตร ได้ เอ็กซ์ แอล อาร์ สีทอง ผู้ดำ ตัวละ เจ็ดสิบห้า อ๋อ มีตัวผู้ตัวเมีย ตะกั่วเงิน สองชิ้น โอ้ อันละร้อย ปลั๊กไฟ สองร้อยห้าสิบ บาท มูลค่า พันหกร้อย กว่าบาทครับ แต่มัน มันขาดไป อ่า นี่นี่นี่ เจอแล้วครับ กล่องนี้นะครับ มูลค่า พันหกร้อยห้าสิบสอง ครับ โอเคครับ ถูกใจครับ ขอบคุณมากครับ พี่อัด AT Prosound ของขวัญปีนี้ถูกใจครับ สายซัมเมอร์ ถูกใจมากครับ ขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ